สวัสดีเจ้า แม่แลงนี่ก็จะมาทำเมนูจอผักกาดนะเจ้า เครื่องปรุงก็มีผักกาดจอ ผักกาดจ้อน แล้วก็หมู ใส่หมู มีฮ้า มีกะปิ มีถั่วเน่า แล้วก็ซุปก้อน แล้วก็มะขามเปียกแจ้น้ำนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อกั๋นว่าจะเยียะจาใดเนาะ ของกิ๋นเมืองบ้านเฮานะเจ้า น้ำนะเจ้า ตั้งน้ำเดือด เอาหมูเข้าใส่ เอาหมูเข้าใส่ ต้มหมูหื้อเปื่อยก่อนนะเจ้า
ปรุงแล้วเนาะ
น้ำปรุงแล้ว หมูสุกแล้ว
หมูสุกแล้ว เอากาดก็ใส่ กาดจ้อนก็ใส่
เลือกเอาตี้มันอ่อนๆ เด็ดสั้นๆ หน่อย
พอประมาณ โอ้ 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 เดี๋ยวก่อน
ใส่
ยาวแล้วไปมันก็ เนาะ อ้าว
ใส่ละ ใส่ไปเดียว ป้าคน ป้า
อ้าว คนหื้อมันนวลก่อนเนาะ มันนวล แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
คนหื้อมันนวล
คนไปเองหื้อมันนวล เดี๋ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวได้ตี้แล้วเฮาก็ใส่ ใส่ฮ้านี่ก่อน ใส่นี่ใส่ปลาร้า
ใส่ฮ้า
ใส่ฮ้าก่อน
ปอก ปอก เอาก้างมาออก
เอาก้างมาออกก่อน
น้ำฮ้อนใส่ฮ้า ก็เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงตั๋วต่อไป เครื่องปรุงก็จะเป๋น
มีอันนี้ถั่วเน่าเนาะ ถั่วเน่ากับซุปไก่เกิ่งก้อน
แตว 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 เนิด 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 หื้อมันละลายก่อนนะเจ้า
ไอ้อันมันจะเป๋นนั้นก้อนหน่อยอะไร ได้ละ เดี๋ยวต่อไปกะปิ นี่กะปินะ พวกเนี้ย
กลิ่นเริ่มมา กลิ่นเริ่มมา
กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะเจ้า
จอ จอ จอผักกาด ควันขึ้นอุ่ยอุ่ย อันนี้จอ จอนะเจ้า
นี่ใส่ตี้ฮาตี้
หอม ฮาใส่หน่อย
เพราะมันตะกี้มันบะอันนี้ เอาเนี่ย
จอผักกาดนี่ต้องหนักฮาหน่อย มะนาวนักหน่อย ลำ ต่อไป เฮาจะตั้งมันเดือดก่อน
ตั้งมันเดือดก่อน แล้วก็ใส่ส้ม ก็คือว่าต้องเอาฝาปิดไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวฝาปิดก่อนเนาะ
มันจะเหลืองหอม
เอาฝาปิดก่อน เฮาก็มาเปิดฝาผ่อนะเจ้า ปุ้งโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ รอผักกาดนวลๆ ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะปิดฝาไว้แหมกำ
ปิดฝาไว้กำ นวลแหมหน่อย ก็เดี๋ยวเฮาก็ใส่ส้มเนาะ
เปิดฝา
เปิดฝาแล้วใส่มันนวลแล้วเนาะ บ่าเดี่ยวนี้นะ เฮาก็จะใส่ส้มแล้วเนาะ
ใส่ส้มมะขาม
ส้มขามเปียกเน่อ มันมีมะขาม มันสุกหน่วยดิบ เอาละ เดี๋ยวฝาปิดไว้ก่อนเนาะ
ฝาปิดไว้แหม
เดี๋ยวรอสักกำ นี่ เดี๋ยวก่อนเนาะ
เอาปิดฝาไว้ต่อ เนาะ เปิดฝา ก็สุกแล้ว นี่ตักใส่ถ้วย เอาถ้วยมาใก้ๆ เนาะ เออ ตักใส่ถ้วยแล้วเน่อ
เอ๊ะ เจ้า เอาเน่อ
จะใส่ดูกหมูก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า
จอเมืองก็ได้ ถ้าบ่จะเอา เจ้า
เรียบร้อยนะเจ้า ผักกาดจอ ลำๆ ของกิ๋นเมืองบ้านเฮา ผักกาดจอนะเจ้า